ก็สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่งาน
Lazada 12.12
ครับผม
แบบเรียกงานรอบใหญ่สุดของ Lazada
แบบ
รอบใหญ่สุดของ
เป็นแบบ mega sale ของ Lazada
ส่งท้ายปีส่งท้ายปีครับ
วันนี้พวกเราวง BUS ก็ไม่ได้มาแค่วงเดียวครับ ก็มีพี่ๆศิลปินอีกมากมาย แล้วก็มี 789 trainee ของพวกเรามาด้วยครับ
แล้วก็ขอแอบบอกนิดนึงว่าเรามีโชว์ที่มา
พี่โจเหรอ
มีโชว์ที่แบบว่า
มีโชว์มีโชว์
featuring กัน
featuring กันใช่
ร่วมกัน
ก็เดี๋ยวไว้ไปดูกันครับ เดี๋ยวเรา sound check กันก่อน
ไปดูกันดีกว่าว่าเพลงที่เราจะ perform ร่วมกับ789 trainee จะเป็นเพลงอะไร
transition แบบ TikTok นะฮะปัดขึ้น
ต้องบอกว่ายังไม่ทันงานเริ่มนะฮะก็เกือบจะเป็นลมนะ
ทำไมคนแบบไม่ฟิตฟิตปังๆเลย
ก็ฟิตครับแต่ว่าเป็นคนแพ้แดดนะฮะเผื่อใครไม่รู้นะครับ
ทำไมอ่ะ
จริงๆเป็นคนแพ้แสง
แล้วแพ้อะไรอีกวะ
แล้วก็แพ้เธอไม่เอานี่พูดจริงพูดจริงกับสาระว่าเอาจริงตาเพิ่มเป็นคนตาแพ้แสงแล้วก็จะแพ้แสงอะไรอย่างงี้นี่เรื่องจริง
แล้วพี่จินแพ้อะไร
พี่จินนี่แพ้ใจตัวเองเขาป่วยอยู่ด้วยเดี๋ยวต้องเอาใจช่วยเขานะครับทุกคนเพราะว่าเขาไม่สบาย
ให้กำลังใจพี่จินหน่อยก่อนพี่จินหน่อย
สู้ๆพี่จินขอให้หายไว
ๆ
ขอบคุณจริงใจมากหายไวนะ หายไวนะทีม
แต่งตัวเดี๋ยวนี้โอ้โห
หล่อสุดแล้วคนเนี้ย
เฮ้ยเกินไปไม่ใช่
เมนผม
เมนผมเมน
เจอใครก็พูดอย่างเงี้ยเมนเจอพีมก็บอกพีม
เป็นใครของจริง
จินบูครับผม A2 อยู่กันมาตั้งแต่ต้นรายการ
แต่ถ้า A6 นี่จะเป็นเนื้อวากิวครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยจินชอบไหมชุดชอบไหมฮะ
ชอบครับถึงแม้ยังไม่ได้ดูกระจกก็ชอบ
ต้องรอดูชุดเน็กว่าวันนี้จะออกมายังไง
ยังไม่รู้เลยว่าหน้าชุดผมจะออกมาเป็นยังไงครับผมก็เดี๋ยวรอตกใจทีเดียว รอ react กับหน้าตัวเองทีนึง
วันนี้อยู่สีอะไร
สีชมพูสีเดียวกับคุณไงวันเนี้ย
อ๋อใช่ใช่
วันนี้เราสีชมพูนี่ฮะ
อ๋อมันแบ่งสีเหรอ
ใช่มันมีสองสีฟ้ากับชมพูซึ่งที่พีพีอยู่สีฟ้า
ใช่
แต่เราชมพู
แล้วเมื่อเช้าพี่จังเป็นไง sound check
ก็มีเสียงปืนขับลำกล้องในหู เสียงแก๊กในหูครับ แต่ก็ feel ดีครับเขาบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเขาต้องเอาคอมไปเข้าไมโครเอ้ยไม่ใช่ไมโครเวฟเอาคอมไปเข้าตู้เย็นเอาแช่ตู้เย็นจริงจังมากเพราะเขาบอกว่าคอมมันร้อนเกินไปจริงๆอ๋อ
คอมไม่ได้ร้อนเพราะแดด เพราะบัส
so hot
yeah
Yeah.
very very
ก็เลยเสียงเป็นกึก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 ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเลย
ก็เลยพังไปเลย
แล้วช่วงนี้แบบว่า
ครับ
บัสกำลังทำอะไรอยู่
มีบัสกำลังแต่งหน้าครับ
ช่วงนี้
แบบว่า
ช่วงนี้บัสก็กำลังเต็มตัวเขาดาวครับช่วงนี้ก็ใกล้เขาดาวพอดีแล้วก็เต็มตัวสำหรับงานเขาดาวต่างๆ นานา
ใช่ครับ
แต่รู้ไหมเนี่ยว่าจะมีที่ไหนบ้างเนี่ย
มันเยอะมากเลยพี่ถ้าผมไล่คงไม่หมดอ่ะเอาจริงๆครับอย่าลืมไปเจอกันที่งานเขาดาวแต่ละที่ครับมีหลายที่มากไปดูใน bus จุด because of you i shine ครับตารางออกแล้ว
อันนี้ vlog วันเกิดมานะครับ วันนี้ก็วันเกิดมา 12 12 แล้วก็มีงาน Lazada 12 12 ครับ วันนี้ใส่ชุดสีชมพูด้วย
กี่ขวบแล้วคะ
กี่ขวบแล้วตอนนี้ 21 ขวบครับอวยพรให้มาใต้คลิปด้วยนะครับ
เอ้า
โอ้โห
ช็อตวิวเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ
คืออะไรครับ
วันนี้มีหางนะระวังนะใครมาเนี่ยเอาหางฟาดนะ
คุณเหมียว
เน็กวันนี้
เป่าไม่ถึง
เป่าไม่ถึงเป่าไม่ถึง
เป็นไงครับ costume วันนี้
ก็ยังไม่เห็นทั้งหมดแต่ว่าก็ดูสดใสดีครับ
ข้างล่างอย่างเขามีทำแบบว่าป้ายให้เอด้วยนะเห็นยัง
จริงเหรอเห็นแล้วเห็นแล้วไม่ได้เห็นของจริงแต่ว่าเห็นแบบคนเขาลงกันใน X ตรงที่เดินเลยเหรอ
ตอนถึงโรงแรมนี่แหละ
อ๋อแบบทางเดินมาตรงโรงแรม
ใช่ใช่
เจ๋งมาก
น้องพัฒนาเรื่องการพูดขึ้นแล้วก็น้องมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยเก่งมากครับเพื่อน
ชมพูฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมวนะครับวันนี้
กระดิ่งแมวกระดิ่งแมว
กระดิ่งแมวครับวันนี้เป็นแบบธีมชมพูฟรุ้งฟริ้งนมเย็น
นี่ แล้วชอบไหมชุด
ชอบครับผมชอบสีชมพูอยู่แล้วพองานนี้เป็น Lazada แล้วก็ Lazada Signature เขาสีชมพูกับสีฟ้าเนี่ย
อะไรเหรอครับสีชมพูสีฟ้าอะไรเหรอครับครั้งที่แล้วคุณสีอะไรครับ เงินเลย
ชุดพี่ฮาดูสีขาวมากกว่าสีชมพูนะ
ใช่ไหมน่าจะงงเหมือนกัน
แต่กางเกงโอเคอยู่
เกงชมพูครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะชมพูนมเย็นเหรอ
บานเย็นนะเขาเรียกว่า
นมเย็นนี่ชมพูนมเย็นนี่บานเย็นคืนนี้นี่นมเย็น
อ๋อเหรอนม
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
มุงฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้ง
เอ้ยผมซูเปอร์แมนนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าให้เราถอดเสื้อนะอย่าให้เราถอดเสื้อนะ
จะมาแข่งกันถอดเสื้อทำไมครับนี่ดูผมไม่ต้องถอดเสื้อ
ถอดใจ
ถอดใจตั้งแต่เขาบอกถอดเสื้อแล้วอะไรอ่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเปอร์ก็แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะครับ สไตล์แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกับเจอไทยแลนด์นะฮะ เป็นไงครับไทยแลนด์ เป็นไรตาเป็นไรทำไมเวลาเจอกล้องมันเป็นยังไงอะเวลาเจอกล้อง
ไม่ วันนี้เปิ้ลเป็นชมพูนมเย็นนะครับ
นมเย็นนะอันนี้คืออะไร
ชมพูบานเย็น
บานเย็นนมเย็นนะฮะ เจอกันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ละ นี่นะพีมสุโอ้โหคือคนละลุคกันเลยนะเปอร์กับพีมนะครับพีมนี่สายเสยผมนะ อย่าให้ผมเสยผมนะบอกเลย ถ้าผมเสยผมนี่ทุกอย่างจบ เป็นไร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 เฮ้ย
ผม inner พี่ไทยฮะ
อ๋อไหนลอง inner พี่ไทยครับหนึ่งสองสาม
ถ้าไม่มีกล้องอะ
มีกล้อง
ปกติมีกล้อง
แล้วลอง inner พีมสุ
เอา inner พีมาไทยมาด้วย
ผสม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  <laughs> อ่ะเดี๋ยวผมขอลองนะ อันนี้ inner ของพี่ไทยใช่ไหม
inner พีมาสุ inner ไทยกับพีมาสุ
กลับไปหาไทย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 แลนด์นะฮะเมื่อกี้คุยเรื่อง inner พีมไทยไง
อ่ะฮะ
แล้วนี่ inner พี่ไทยหนึ่งสองสามนะ
ก็ปกติทำไม
หนึ่งสองสาม
คุยปกติเลยไม่มีอะไร
ไม่เวลามองกล้องไง inner พี่ไทยหนึ่งสองสาม ต่อไป inner พีมหนึ่งสองสาม inner พีมกับพี่ไทยผสมกันหนึ่งสองสาม
inner เปอร์ไหม
inner เปอร์เหรอหนึ่งสองสาม ไม่อย่างนี้
อะไรอะไรอะไรแบบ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 อะไร
ต้องเปิดปากนิดนึง ไปแล้วครับไม่กวนแล้วครับเดี๋ยวไปคุยกับฮาร์ชชูนะฮะสวัสดีครับพี่ฮาร์ดเป็นไงฮะวันนี้
สบายดีครับ
สบายดีครับเมื่อกี้คุยเรื่อง inner พีมพี่ไทยมาคือเป็นไวรัลในบ้านเรามากตอนนี้ครับให้พี่ฮาร์ดทำ inner พี่ไทยหนึ่งสองสาม
เอาพิมพ์ด้วยไหม
<laughs> ยังไม่ทันบอกนะก็ทำได้นะครับก็คือมันมีสองแบบนะครับพีมก็คือจับปีจมูก พี่ไทยคือตา
พิมพ์ต้องมันแบบ
<laughs> รู้สึกว่าช่วงนี้พี่ฮาร์ดน่ารักมาก ไม่รู้ <laughs> น่ารัก ช่วงนี้เดี๋ยว น่ารักอยู่นะยิ้มเมื่อกี้กลายเป็นน้องฮาร์ดแล้วเหรอครับ
เป็นน้องฮาร์ดก็ได้เป็นพี่ฮาร์ดก็ได้
พี่ฮาร์ดเดี๋ยวเราไปคุยกับอีกคนหนึ่งครับเจอกันครับพี่ฮาร์ด
เจอกันครับน้องชาย
ต่อไปครับเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้คือจะเล่าว่าช่วงนี้เอนี่เขาแพรวๆนะครับเขาแบบว่าช่วงนี้เขาโดนหล่อหลอมแบบ 100% ละช่วงเนี้ยอย่างที่จังพูดไปนี่ฮะจังหม่ำมีเอนะครับเป็นไงฮะจังที
บางสิ่งที่บางอย่างที่เราจะไม่คิดว่าเราจะได้ยินจากปากเอก็ออกมาเริ่มเรื่อยๆครับก็โดนสังคมหล่อหลอมเรื่อยๆใช่ไหมเอ ได้ แล้วดีไหมแล้วดีไหม ก็โอเค
โอเคแต่ยังเป็น signature นะครับก็โอเคยังอยู่นะฮะยังไม่ไปไหน
น่ารักดีครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวไป โชว์กันดีกว่าครับส่งกล้องให้จัง
สวัสดีครับผมจังทีเองครับวันนี้เราก็มาในชุดธีมสีชมพูที่น่ารักที่สุดของเรา ตอนนี้เราก็ใส่ชุดสีชมพูแป้นมากครับเผื่อทุกคนไม่เห็นก็ตอนแรกเขาให้ใส่สีขาวแต่ว่าเขาบอกว่าผมใส่สีขาวแล้วอะมันดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปหมดก็เลยให้ใส่เป็นสีชมพูนีออนแทนให้ดูมีอะไรหน่อยฮะก็วันนี้ทำผมเปียกๆด้วยแล้วก็วันนี้เรามางาน Lazada 12.12 ใช่ไหมตอนนี้เมื่อเช้าเราก็ไป sound check มาแล้วก็เมื่อคืนเรา blocking เป็นการ blocking ที่แบบเป็นเวทีใหม่มากคือแบบพวกเราไม่เคยเจอเวทีอะไรแบบนี้มาก่อนเลยแล้วเวทีมันแบบมันเป็นประมาณ4ขั้นอะทุกคนคือผมก็เพิ่งเคยคิดเหมือนกันว่าเราจะได้เต้นเวที4ขั้นซึ่งมันเจ๋งมากเลยครับทุกคน Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
ใครรอมาเจอพวกเราที่งาน Lazada 12.12 Search for Style Party ปาร์ตี้ที่ชวนทุกคนมา search หาลุคที่ไลค์
ผ่าน Image Search บนแอป Lazada ครับ
บอกเลยว่าวันนี้มีโชว์แฟชั่นให้ดูเพียบเลยครับตั้งแต่6โมงเย็นเป็นต้นไป
ครับก็ใครที่มางานวันนี้นะครับ สามารถมาเจอพวกเราได้ที่สยามบล็อกไอครับ
Yeah.
และใครที่ไม่ได้มาก็สามารถดู LazLive ได้ที่แอป Lazada นะครับ
หรือว่าสามารถดูในแอป TikTok ก็ได้นะครับผม @lazadath ครับ
และทุกคนก็สามารถเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่ #Lazada1212THLive นะครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่าน
ครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ช็อปนะครับก็อย่าลืมมาใช้โค้ดของเราได้ครับ ซึ่งโค้ดอะไรครับ
นี่เลย BUS 12 12 โค้ด
เอาไปช็อปกันที่ Lazada 12 12 ส่งท้ายปีนะครับ
ใครชอบอะไรก็อย่าลืมแคปมาป้ายยาผมด้วยนะครับ
เซลล์สุดท้ายของท้ายปีแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าอย่าลืมไปช็อปกันนะครับ บ๊ายบายนะฮะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราไม่ได้เจอกันเลยนะ ใน vlog นี้ผมก็เลยอาสามาคุยกับทุกคนนะ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนถือกล้องเลยเพราะอะไรวันนี้ผมตั้งหน้าตามผมตั้งใจไงแล้วตั้งใจทำไมตั้งใจอ่านสคริปต์พอตั้งใจอ่านสคริปต์เนี่ยมันก็ไม่มีเวลาถือกล้องพอไม่มีเวลาถือกล้องมันก็ไม่มีเวลาถือออสโมพอไม่มีเวลาถือออสโมปุ๊บมือผมก็จะไม่ว่างพอมือผมจะไม่ว่างผมก็คนข้างๆยังไม่มีพอคนข้างยังไม่มีหาข้อดียังไม่ได้หาข้อดียังไม่ได้แล้วผมก็บอกเลยว่าผมนั้นยังหาข้อดีไม่ได้แล้วมันก็ไม่ได้
ถ้าพูดถึงพิมพ์วัสดุผมบอกเลยไปไกลๆครับแต่ถ้าพูดถึงสิ่งที่ผมรักอะผมบอกเลย Lazada หมดใจ
อะไร ต้องไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานนะครับอุ้ยเจ็บปะเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ไปเจอกันในงาน
ทำไมมันไม่เห็นหน้า
Lazada 12 12 X
ส่วนตอนนี้บรรยากาศเมื่อกี้เป็นยังไง
บรรยากาศเมื่อกี้ก็คือคนเยอะมากเยอะแบบเยอะเยอะเลยล้นล้นแบบสยามสแควร์ใช่แล้วบอกเลยว่าวันนี้กระหึ่มแน่บอกเลย
พี่ฮาร์ปเป็นไงเมื่อกี้โอ้โหคนเยอะมาก
ครับเมื่อกี้ก็คนเยอะมากครับก็รู้สึกตื่นเต้น
ใช่ครับ
โอ้ยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ครับทุกคนคนแบบเยอะมากเลยคนมางาน Lazada 12 12 งานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีนี้ของ Lazada
โอ้โห แล้วพี่ฮาร์ปไง
เก่งมากจ้ะ
เก่งมากพี่ฮาร์
เมื่อกี้แบบว่าเป็นไงบ้างลงไปเมื่อกี้โหแฟนคลับเขาจำวันเกิดเราได้แม่นเลย
ใช่เมื่อกี้มีคน Happy Birthday ด้วยแล้วก็ดีใจมากๆเมื่อกี้มีคนบอกว่า Happy Birthday นะคะ
อยากบอกอะไรเขาอยากบอกอะไรเขา
ผมว่าดีใจนะที่ได้เจออยากอยู่ด้วยกันทุกวันเกิดเลย
วันนี้เรากำลัง touch up เพื่อไปขึ้นโชว์แล้วครับ คือวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่นับวันเดบิวต์ใช่ไหมครับก็จะเป็น performance แรก ของเพลง Because of You I Shine ณที่สาธารณะ ใช่ครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นครับ เพราะว่ามันมีการเปลี่ยน blocking อะไรด้วย แล้วก็เปลี่ยนท่าเต้น transition นิดหน่อยระหว่างบล็อกใช่ ก็รอดูครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แล้วก็ตื่นเต้นเพราะคนเยอะอยู่เหมือนกันครับอยากโชว์
ก็วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่พวกเราจะโชว์เพลง Because of You I Shine ที่ไม่ใช่ Debut Showcase ก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่เพราะว่าตอน Debut Showcase อะเราก็แบบว่าซ้อมมาหนักเราก็แบบว่าทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดี แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเราได้โชว์เพลงนี้แบบกับคนที่แบบว่าอาจจะไม่ใช่แฟนคลับเราที่มาดู Debut Showcase โดยเฉพาะ เลยก็รู้สึกว่าน่าจะสนุกดีแล้วก็น่าจะตื่นเต้นดี เรียกว่าโชว์วันนี้นะครับคือแบบว่าค่อนข้างยากเพราะว่าเวทีอะมันเล็ก เราก็ต้องแบบว่าปรับ blocking หมดเลยให้มันแบบมันอยู่ในเวทีเล็กๆที่มันมีขั้นๆเลยก็ยากนิดนึงทุกคนก็จะอาจจะเห็นว่า blocking มาอาจจะแปลกนิดนึงแต่ว่าก็แบบว่าท้าทายดีแล้วก็สนุกดี
แล้วตอนแรกที่เอลงไปข้างล่างที่ลงจากรถมาความรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกเท่ฮะ
รู้สึกเท่มากคือแบบเราขึ้นรถเบนซ์อะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าลงมาจากรถเบนซ์แล้วคนเขาก็เอ้ยนี่หรือแบบ BUS because of you I shine ก็รู้สึกเท่ดีครับเหมือนที่พี่ขุนบอกเมื่อกี้
เพราะเธอคนเดียว ที่ทำไงมันคิดถึงเธอเนี่ย You make my heart go มองตาฉันดูดีมีแค่เธอใน picture I make your heart go
เข้ามาใกล้หน่อยสักนิด
ทำไงมันคิดถึงเธอเนี่ย My heart go เธอชอบตรงไหนไอ้แบบนี้เธอรู้ว่าชอบไอ้แบบนี้
Superstar, yeah, you can make me fly to the moon and Mars เป็นอย่างเงี้ยต้องให้
What you want on the block ต้องเป็นเด็กที่อยู่ในกรอบ Back it off ถอยไปก่อน On the double ฉันตลอด Better stop let it go ไม่อยากทำให้คุณชอบเหมือนกับว่าฉันกำลังอยู่ในห้องสอบและเขาต้องทำให้คิดว่าฉันลอก ที่ตรงนี้มันไม่มีใครเธอคนเดียวที่ฉันไว้ใจ ที่ตรงนี้มันไม่มีใครทำอะไรก็ได้ตามใจ สิ่งที่ฉันจะทำให้เธอได้ดูไม่มีวันทำให้ใครได้ดู Bright Spark แล้วเจอกันที่ Bright Spark
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
โอเค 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 ผ่านไปแล้ว 2 เพลงนะครับผม เพลงแรกก็คือเพลงเดบิวต์ของพวกเรานะครับ Because of You I Shine ครับ เป็นยังไงบ้างครับชอบไหม แล้วก็เพลงที่ 2 ครับ เป็นเพลง Blind Spot Pre-debut ของพวกเราครับ แล้วก็ต่อไปโชว์ยังไม่จบแค่นี้นะฮะเรายังเหลือโชว์พิเศษอีกหนึ่งโชว์นะครับผม
Let's break the limit down. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ทะยานขึ้นไป Come on take me down. 1 2 3 4 5 6 7 8 ไม่มีความกลัวมากกว่าเธอ ติดเครื่องพร้อมวิทยานไปให้สุด This is my galaxy ไม่มีทางที่จะฉุด Lose gravity มันแค่ไม่มีผู้ชมมันก็แบบไม่มีทางหยุดไป Come on ที่มีหัวใจฉันมีไว้โชว์แค่มองขึ้นไปข้างบน ความแรงมันไฟก็โชน
มันมาก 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 มันมาก
ครับผมมันมาก ไม่รู้เมื่อกี้ผมมันมาก เหงื่อเข้าตาเลยหลับตาเต้นหมดเลยไม่งั้นมันมาก
ส่งเสียงดังๆให้กับงานนะครับ คืนนี้นะครับ นี่คือ Lazada 12 12 Search for Style Party เย้วง BUS ครับ หลังจากที่ผ่าน debut showcase ไปแล้ว อันนี้นี่ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่แบบได้มาโชว์สดๆ ต่อจาก debut showcase เลยปะใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหมตื่นเต้นไหมครับวันนี้โชว์ต่อหน้าแฟนๆที่อยู่ที่สยามสแควร์บล็อกไอแล้วก็สยามสแควร์ซอย2แล้วก็คนที่ดูผ่านทางไลฟ์ด้วย
ครับผมแฟนๆมากันเยอะมากๆนะครับ ก็ขอบคุณมากที่มาให้กำลังใจพวกเราทุกงานนะครับ
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอคอนนะครับของเด็กๆยุคใหม่เลย พี่พุทธอยากให้ฝากถึง Lazada Fashion กันสักนิดหนึ่งครับ
มีลุคไหนที่ถูกใจนะครับ ก็สามารถหาได้ด้วย image search ได้เลยครับผม
ครับผม
แล้วก็ในใครกดคูปองมาแล้วก็สามารถไปใช้ได้ที่ Lazada Family ด้วยครับ
ผมก็อยากจะฝากอันนี้ครับผมเรียกว่า Last Beauty นะครับ ก็ Last Beauty อุ้ยมองกันเยอะเลยLast
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
Last Beauty นะครับ นอกจากเขาจะมีเครื่องสำอางนะครับเขาก็จะมีสกินแคร์มากมายหลากหลายนะฮะ แล้วก็เก็บคูปองเก็บคูปอง แล้วก็ใช้โค้ดนี้ได้ครับ โค้ด Lazada Family แล้วก็ไปกดช้อปปิ้งกัน
ครับ นะครับ
แฮชแท็กนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใครเห็นลุคที่ไลค์ของพวกเรา แล้วก็อยากจะลองไป steal the look กันเนี่ย ก็อย่าลืมเอามาอวดกันที่ hashtag Lazada 12 12 อะไรนะพี่พีพี TH Live ครับผมแล้วก็อย่าลืมแท็กมานะครับ เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปอ่านครับผม
2 1แจกโค้ดเลย ประหลอดแตกเรียบร้อยนะครับ อุ้ย
เฮ้ย
วันนี้วันเกิดใครครับ วันเกิดของมาร์คคริสครับผม บิวกินช่วยร้องเพลง birthday น้องหน่อย บัสช่วยกันร้องด้วย โอ้ภาษาเกาหลีก็มา สุขสันต์วันเกิดนะครับให้กับมาร์คคริส อธิษฐานด้วยนะ มีความสุขมากๆนะครับ
ขณะนี้นะฮะเรามี unit ภูทัชชัย RI และ AA นะครับ charisma พุ่งกระฉูดมากครับตอนนี้นะครับ ใช่ไหมครับคอปเปอร์
ใช่ครับ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวเราต้องตั้งตารอดูครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวตั้งตา เดี๋ยวเรามาตั้งตารอดูกันนะฮะ Let's go.
บัตรเอ๊ะ
มีแค่เธอได้เป็นเชอรี่
เป็นยังไงวันนี้ได้มาเต้นกับน้อง
ๆโอ้ยน้องๆน่ารักมากน้องเก่งมาก น้องๆบอกว่าพี่จูต้องเต้นเพลงผมด้วย พี่จะพยายามไปเก็บมาให้นะคะน้องๆแต่น้องๆรับผ้าไวมากแป๊บเดียวยอดมากเลยค่ะฝากเพลงรุมๆด้วยนะคะ น้องๆเต้นและเท่มากๆอย่าลืมไปเต้นตามกันด้วยนะคะ
โอเคครับผมก็นี่คือเค้กที่พี่ยงซื้อมาเซอร์ไพรส์มาร์คนะครับเขารู้ว่ามาบล็อกแบ็กก็เลยเป็นบล็อกแบ็กที่เป็นเค้กแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปในประตูนี้ประตูที่อยู่ข้างหลังนี้เลยก็เข้าไปเซอร์ไพรส์มาร์คอีกรอบนะครับนี่เป็นน่าจะเป็นรอบที่ 4 แล้ว ผมว่ามาร์คเขาก็น่าจะอาจจะไม่เซอร์ไพรส์แล้วแต่ว่านี่เป็นเค้กที่พิเศษเพราะว่ามาจากพี่ยงเลยก็ผมก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์เขาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday Happy birthday
ทำไมสามรอบแล้วอ่ะ Happy birthday.
Happy
birthday to you.
เดี๋ยว
สมเกิดเว้ย
รอบที่3เพราะว่านี่คือเค้กจากพี่ยง ไปครับมาร์คเชิญครับ
ครับ
อธิษฐานก่อนอธิษฐานบอก
เธอคง
จะมันดีเลย
Happy birthday ครับ bro อายุเท่ากันแล้ว อยู่เท่าไหร่แล้วนะ
23ป่ะ
อันนี้ไง15ไง
ตลกจังเลยตลกจังเลยว้าวตลกมากเลย
ขอบคุณคุณพ่อนะครับที่ให้เค้กมาแล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดที่มีความสุขมากๆครับ
แม่หมามาชน